อ๋อต้องบอกก่อนวันนี้อาหารเราสั่งแบบ less spicy คือเผ็ดน้อยเพราะว่า นี่อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะมืดแล้วนะฮะ ความหอมเจียวคือหอมมาเลยนี่ยำวุ้นเส้นโบราณนะฮะ รสชาติค่อนข้างจะนวลๆ สวัสดีครับ Eat Around Bryan นะครับ ต้องบอกก่อนว่านานๆทีจะเจอฉากกลางคืนอย่างนี้เนาะหน้าอาจจะไม่ชัดบ้างอะไรบ้างเนาะ คือเนื่องจากวันนี้นะฮะมีเพื่อนชาวมาเลเซียนะชื่อคุณเอเรียนเนี่ยเขาก็มาเมืองไทยนะเปิดประเทศปุ๊บก็คือมาเมืองไทยแล้วก็อยากกินอาหารไทยแล้วเขาก็เราก็เลยแนะนำเขาด้วยการไปว่าพักแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาไหมสุดท้ายก็เลยมาพักแถวที่แบบเห็นวิววัดอรุณสวยงามมากแล้วที่นี่ต้องจองล่วงหน้าซึ่งแถวนี้มันจะมีหลายร้านอยู่เหมือนกันแต่ร้านที่เราจองได้นี่คือร้านโรงรสฮะเป็นร้านที่อยู่ในมิชลินไกด์ด้วยนะครับก็เลยเรียกว่าไบรอันเองก็เปิดประสบการณ์เพราะร้านอาหารที่นี่ค่อนข้างเป็นอาหารสไตล์โบราณสไตล์ไทยแบบไทยโบราณมากแล้วก็เปิดประสบการณ์ของคุณเอเรียนด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เอเรียนสั่งตัว cocktail ที่ชื่อว่าอ่าวไทยฮะเอเรียนบอกว่ามัน refreshing คือสดชื่นมากพอถามพนักงานที่นี่เขาบอกว่ามันประกอบไปด้วยตะไคร้ผักชีและน้ำปลาฮะอึ้งไปเลยเนาะส่วนไบรอันเป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับไบรอันก็เลยสั่งสิ่งนี้เรียกว่าดาวใจฮะดาวสวยงามมากนะฮะนี่อาจจะเห็นไม่ชัดคือเป็นน้ำลิ้นจี่นะฮะแล้วก็มีทับทิมด้วยเดี๋ยวชิมดาวใจกัน ดาวใจก็จะมีความเป็นลิ้นจี่ที่มีความแบบ น่าจะอมเปรี้ยวสับปะรดหรือมะนาวไม่แน่ใจเหมือนอมเปรี้ยวสับปะรดนะ อันนี้ก็สดชื่นดีฮะ ต้องบอกก่อนว่ามาโรงรสเนี่ย ด้วยวิวด้วยบรรยากาศด้วยอาหารราคาจะแรงนิดนึงนะฮะทีเนี้ย อาหารเรียกน้ำย่อยของเรามาแล้ว appetizer แรกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไบรอันเรียกว่า ห่างไกลมากรู้จักแหละแต่ไม่ค่อยได้กินนั่นคือแตงโมปลาแห้งสิงห์บุรีฮะ ก็เป็นอาหารคลายร้อนแบบโบราณเนาะเดี๋ยวจะลองชิมนะฮะ นี่อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะมืดแล้วนะฮะ คือปลาแห้งแบบ ความหอมเจียวคือหอมมาเลยอ่ะ อันแรกคือหอมเจียวมาก่อน แล้วก็ตามด้วย ตัวแตงโมที่มีความแบบหวานสดชื่น แม่นว่าก็อร่อยดีนะLike what is about that's it.
Very nice combination. The watermelon is very juicy, very sweet, and the topping is very unique. The taste, the combination is very unique.
ถัดมานะครับขอลองยำวุ้นเส้นโบราณนะฮะคือยำวุ้นเส้นโบราณเนี่ยเคยกินมาบ้างนะแต่ไม่บ่อยก็คือลักษณะความแตกต่างคือเขาจะใส่ กุ้งแห้งหอมเจียวถั่วลิสงหมูสับอะไรเงี้ยอ๋อต้องบอกก่อนวันนี้อาหารเราสั่งแบบ less spicy คือเผ็ดน้อยเพราะว่า เพื่อนค่อนข้างจะไม่ถนัดอาหารเผ็ดเยอะซึ่งที่ร้านซึ่งเป็นความอึ้งเหมือนกันเนาะเห็นร้านบรรยากาศอย่างเงี้ย คนพนักงานบอกว่าพี่ครับ อาหารที่ได้มิชลินเนี่ยคือเผ็ดนะพี่เผ็ดจริงจัง ถ้ามีเพื่อนต่างชาติบอกเลยว่าบอกขอลดเผ็ดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้อาหารรสชาติจะมีความแบบลดความเผ็ดลงมา เดี๋ยวขอลองยำวุ้นเส้นโบราณนะครับ แบบที่ลดเผ็ดแล้วนะฮะนี่ยำวุ้นเส้นโบราณนะฮะ แล้วรสชาติมันนวล มันหอมถั่ว หอมกุ้งแห้งทอด กรุบถั่วกรุบผัก แล้วก็ สั่งเผ็ดน้อยนะ ยังมีกลิ่นของ พริกขี้หนูขึ้นมา หรือสั่งเผ็ดปกติก็น่าจะเผ็ดกว่านี้ แต่นี้แบบรสเผ็ดน้อยเนาะ รสแบบคนไม่ทานเผ็ดกินได้อะรสกลางๆ ถัดมาที่สั่งนะคือแกงรันจวนนะฮะ แกงรันจวนนี่ถือเป็นเมนูปราบเซียนนะ แต่ที่นี่จะมีความประยุกต์นิดนึงเพราะมีการใส่เห็ด เข้ามาด้วยนะฮะ เฮ้ยน้ำแกงดูเข้มข้นอยู่นะ ขออนุญาตชิม กินพร้อมใบพอดีมาก รสชาติค่อนข้างจะนวลๆเนาะแกงจวนนี่จะนวลๆหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสั่งเผ็ดเค็มพิกัดอาจจะได้ความน้ำพริกกะปิมากกว่านี้หรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่ไปอันว่าดี อีกเมนูมาแล้วนะครับก็คือ โรตีแกงเขียวหวานนะฮะ ขอชิมโรตีเขียวหวานไก่แล้วนะครับ ขอใช้คำสั่งอังกฤษนะแป้งโรตีมีความ fluffy เบาเป็นชั้นๆ ส่วนแกงเขียวหวานถือว่า เข้มข้นเลยนะ ไก่นุ่ม เดี๋ยวขอชิมน้ำเขียวหวานเปล่าๆนะ อันนี้สั่งเผ็ดน้อยเนาะ ถึงกะทิร้อนในคอเลยขนาดเผ็ดน้อย ถ้าเผ็ดปกติน่าจะเผ็ดพอสมควร แต่อร่อย อร่อยเลย ตอนนี้เอเรียนคือไม่สามารถ move on จากปลาแห้งแตงโมได้แล้วนะครับ เพราะว่า นางกินหลายอันมากนางบอกนางชอบที่สุดแล้วก็แปลกใหม่มากนะฮะ ก็ทานไปแล้ว 4 อย่างนะ กินไม่ได้เยอะก็เอเรียนลงความเห็นว่า ปลาแห้งแตงโม is the best one right เนี่ยก็คือชอบมากก็คือกินคนเดียวเกือบหมดเลยนะไบอันแจมแค่มัน2ชิ้นเองที่เหลือนางก็กวาดเกลี้ยงมาก ทีนี้ตัวแกงเขียวหวานเนี่ยเมื่อกี้คุยกับเอเรียนเอเรียนบอกว่าเอเรียนอยากได้แบบ ให้มีกะทิเพิ่มอีกนิดนึงเราก็เริ่มคิดเออก็จริงเนาะบางทีเขาอาจจะต้องการความเข้มข้นกะทิอีกนิดนึงแต่สำหรับไบอันว่าความเผ็ดอะได้ มันอาจจะไม่ได้แบบ ข้นคลักมากแต่ว่ากินกับโรตีอะไรเงี้ยก็โอเค อาหารโดยรวมโอเคครับ ราคาก็จะสูงนิดนึงตามบรรยากาศร้าน แล้วก็ ค่อนข้างจะมีรสความเป็นผู้ดีในระดับหนึ่ง คือวันนี้สั่งเผ็ดน้อยละแต่สั่งเผ็ดเต็มที่ไม่แน่ใจว่าเผ็ดขนาดไหนเหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่กินสุกแล้วจะดูมีความ นวลนวลผู้ดีผู้ดีนิดนึงนะครับ ยังไงครั้งหน้าไบรอันจะพาคุณกินที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ติดตามไบรอันได้ที่ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Instagram ครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ไบรอันขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ